สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มดีๆจะมาให้ความรู้นักเรียนกลุ่มเป้าหมายชั้นป หนึ่ง ถึงป หก จำนวน ห้าสิบแปด คนค่ะ เรื่องระยะเวลาการย่อยสลายของวัสดุแต่ละประเภท แนวคิดสามอารักษ์โลกและการคัดแยกขยะก่อนทิ้งค่ะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
ระยะเวลาการย่อยสลายของวัสดุแต่ละประเภท ผ้าฝ้าย หนึ่งถึงห้า เดือน เศษกระดาษ สองถึงห้า เดือน เชือก สามถึงสิบสี่ เดือนค่ะ กระป๋องอลูมิเนียม แปดสิบถึงร้อย ปีค่ะ เปลือกส้ม หก เดือน ผ้าขนสัตว์ หนึ่ง ปี ถ้วยกระดาษเคลือบ ห้า ปี รองเท้าหนัง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ปี ไม้ สิบสาม ปี ก้นกองบุหรี่ สิบห้า ปี กระป๋องเหล็ก หนึ่งร้อย ปี ขวดพลาสติก สี่ร้อยห้าสิบ ปี ถุงพลาสติก สี่ร้อยห้าสิบ ปี โฟมไม่ย่อยสลาย ควรหลีกเลี่ยง ขวดแก้ว ชั่วกัลปาวสานค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ วัสดุแต่ละประเภทใช้เวลาย่อยสลายนานไหมคะ
ค่ะสำหรับแนวคิด สาม อาร์ รักโลก ประกอบไปด้วย Reuse ใช้แล้วใช้ซ้ำ เช่น นำเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้ไปบริจาคค่ะ ใช้กระดาษให้ครบสองหน้าค่ะ ใช้ภาชนะที่ใช้ซ้ำได้ค่ะ Reduce ลดการใช้ เช่น ใช้ปิ่นโตหรือกล่องอาหารแทนกล่องโฟมค่ะ ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกค่ะ ใช้ผ้าเช็ดหน้าแทนกระดาษชำระค่ะ Recycle นำกลับมาใช้ซ้ำ โดยผ่านกระบวนการแปรสภาพค่ะ เช่น นำขวดแก้วไปหลอม นำขวดพลาสติกไปหลอมค่ะ
ถังขยะมีสี่ประเภทครับ ถังขยะสีเขียวคือถังขยะอินทรีย์ ถังขยะสีน้ำเงินคือถังขยะทั่วไป ถังขยะสีเหลืองคือถังขยะรีไซเคิล ถังขยะสีแดงคือถังขยะอันตรายครับ
การคัดแยกขยะให้มีประสิทธิภาพควรเริ่มจากต้นทางที่บ้านของท่าน Reuse ใช้ซ้ำ การนำบรรจุภัณฑ์หรือวัสดุเหลือให้กลับมาใช้อีก โดยไม่ผ่านกระบวนการแปรรูปหรือแปรสภาพค่ะ
เช่น การซ่อมแซมอุปกรณ์และสิ่งของต่างๆ ใช้สินค้ามือสอง ใช้กระดาษสองหน้า เสื้อผ้าเก่านำไปบริจาคหรือทำไม้ถูพื้น การใช้ถ่านไฟฉายแบบชาร์จใหม่ได้ค่ะ
ค่ะ ซึ่งในการให้ความรู้ในครั้งนี้ทำให้กลุ่มเป้าหมายมีความเข้าใจเกี่ยวกับขยะและแนวคิด สาม อาร์ มากขึ้นค่ะ
น้องๆ คะ พวกพี่ได้ให้ความรู้ไปแล้วเรื่องแนวคิดสาม อาร์ รักโลก มี อาร์ อะไรบ้างคะ สอง สาม
อืม